สวัสดีสมาชิกนะครับ มีอีโคคาร์มือเดียวป้ายแดงสวยๆมาฝาก1คันนะครับ คันนี้สภาพสวยมากๆครับ เดิมทั้งคันครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ จัดทรงใส่ล้อมาให้ชุดแต่งรอบคัน รถสวยมากๆครับ หน้าเดิมท้ายเดิมน็อตไม่ขยับนะครับ ไมล์แท้ 92,000 นะครับ คันนี้เป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับ รถน้องผู้หญิงใช้นะครับ ใครที่กำลังหาอีโคคาร์นะครับ 169,000 บาทนะครับ กับปี 12 Airbag ABS นะครับ ตัวนี้เครื่อง 1,200 Eco Car ผ่อนเน้นใช้งานนะครับ เดินทางใกล้ไกลสะดวกสบาย ผ่อน 3-4,000 นะครับ สุดคุ้มเลยครับ เอาไปใช้งานกันเลยนะครับ รถสวยมากๆ ได้เดิมประวัติชัดนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำ ไมล์ก็น้อยนะครับ ใครอยู่บ้านไกลนะครับ จัดส่งให้ท่านได้ถึงหน้าบ้านนะครับ จะสดจะผ่อนเตรียมตัวได้เลยครับ แต่ถ้าใครอยู่ใกล้มินบุรีนะครับ ไปเช็คชมดูรถทดลองขับนะครับ รถสวยได้เดิมครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อ เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก ABS ครับ ปี 2012 รถสภาพนี้นะครับ กับ Eco Car เน้นใช้งานใช้ใกล้ใช้ไกล พอไปได้ไกลๆก็ไปได้ครับ ใครที่สนใจนะครับ ไปเช็คชมดูได้เลยครับ รถสวยได้เดิมครับ การันตีไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำ ไมล์แท้แน่นอน ไม่มีกรอไมล์แต่อย่างใดนะครับ ถ้าตรวจสอบพบเจอเราโกหกหมกเม็ด คืนเงิน 2 เท่าทันทีครับ กล้าการันตีเพราะรถเราสวยจริงครับ คัดสวยคัดดีนำมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหา Eco Car นะครับ 169,000 บาทนะครับ ออโต้เครื่อง 1,200 Eco Car มือเดียวป้ายแดงครับ สภาพนี้รีบตัดสินใจนะครับ แอดมินคัดเช็คให้ ส่งให้ถึงบ้านท่านแน่นอน ใครจะสดก็รีบโทรเจรจา ใครจะผ่อนก็เตรียมเอกสารมาเลยครับ ดูแลไว้ให้เรียบร้อย รถสวยพร้อมขับพร้อมขายเอกสารถูกต้องทุกอย่างครับ การันตีครับ ไมล์แท้ 92,000 กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับ รถสวยได้เดิมครับ น็อตไม่ขยับเลยทั้งด้านหน้าด้านท้ายนะครับ รถไม่เคยโดนนะครับ เจ้าของเดิมเป็นแอร์โฮสเตสนะครับ ก็ประวัติชัด รถสวยรถดี นำมาส่งให้กับสมาชิกที่กำลังหาอีโคคาร์นะครับ ลองชมลองคำนวณดูนะครับ จะถูกใจสมาชิกหรือเปล่านะครับ แต่ที่แน่นอนคือคัดรถสวยมาแล้วนะครับ ใครอยู่ใกล้นะครับ เช็คชม ใครอยู่ไกล จะส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับ รีบตัดสินใจนะครับ รถสวยจริงมากๆคันนี้ ไม่ต้องเก็บซ่อมไม่ต้องรื้อทำอะไรเลยครับ รถสวยชุดแต่งรอบคัน จัดทรงใส่ล้อมาเรียบร้อย งามๆครับ ใครที่สนใจนะครับ รีบตัดสินใจเลยครับ ขอบพระคุณทุกการติดตาม คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียด รถคันนี้สวยจริงๆครับ อยากให้สมาชิกได้ไปใช้งานนะครับ ชมดูได้เช็คดูก่อนนะครับ จะส่งทั่วไทยนะครับ รับประกันท่านได้รถแน่นอนนะครับ แอดมินคัดเช็คดูแลให้ทุกระบบครับ ชมเช็คดูรถมินบุรี จะส่งทั่วไทยขอบคุณครับ